สวัสดีค่ะ ได้เวลาจุดประกายข่าวแซ่บเวอร์เจอกับนีน่าแล้วก็เก็บตกกันอีกแล้วนะคะข่าวแรกของเราวันนี้คุณผู้ชมคะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแดนเซอร์มืออาชีพโดนแย่งซีนชมเลยดีกว่าค่ะ
งานกองข้าวบางแสนชลบุรีปีนี้เขามีดนตรีเจาะเจาะสุดมันมันก็ตรงมีแว้นกับสกอยขาจรมาแย่งซีนแดนเซอร์ล้างเวทีนี่แหละ ตายเฟียวซะจนแดนเซอร์หงอยไม่ต้องไม่เต้นมันละกินมะม่วงจิ้มกะปิกันดีกว่านะตัว
แดนเซอร์ตัวจริงก็เลยกลายเป็นผู้ชมไปเลยนะคะเอาคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คลิปดังจากเวียดนามกันดีกว่านี่น่าจะพาคุณผู้ชมไปชมลีลาสุดพริ้วสุดแซ่บของตากล้อง Wedding Studio รายนี้ต้องชมค่ะ นี่น่าอยากจะรู้ว่าเวลาถ่ายภาพออกมาแล้วมันชัดหรือเปล่านะคะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่โหยหาอดีตวันนี้พี่จุ๋มบอยเด้งของเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศอดีตที่น่าประทับใจที่ตลาดเก่าอยุธยาต้องชมค่ะ
เห็นเด็กๆแต่งไทยโบราณวิ่งกันดุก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 เต็มตลาดหัวรออยุธยาเนี่ยเขาแต่งเฉพาะสงกรานต์เท่านั้นนะจ๊ะ โอ้ยส่วนกาแฟยังโบราณโบราณคนชงก็โบราณชงมา 80 ปีแล้วจ้า <laughs> โอ้โห กะละแมก็โบราณ แต่ปากคนขายสิ ไม่โบเลยนะจ๊ะ
กาละแมโบราณตำนานในขนมต้มนะครับ สืบทอดมานาน แต่ว่าขนมเนี่ยโบราณคนขายก็ไม่โบราณ แต่คนซื้อนะครับ
คนซื้อเป็นไงคะ
โบราณครับโบราณครับ
โอ้แซวแบบนี้เดี๋ยวคนซื้องอนนะคะ ที่ดูไปทั้งหมดวันนี้คุณผู้ชมคะเราจะไม่ขอนำมาถามเป็นคำถามปวดตับ แต่จะขอถามค่ะว่าในสติกเกอร์ Line Official ช่อง 3 ของเรามีดาราน้ำตาไหลทั้งหมดกี่คน คุณผู้ชมต้องบอกจำนวนแล้วก็บอกชื่อของดาราที่น้ำตาไหลมาด้วยนะคะ จะโทรมาตอบหรือว่าจะตอบทางเก็บตกแฟนเพจของเราก็ได้เหมือนกันใครตอบถูกของรางวัลดีๆเหล่านี้จะส่งไปให้ถึงบ้านเลย วันนี้ขอบคุณชุดสวยๆของพิธีกรจากลาคอสด้วยนีน่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
กลับมาที่เที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ จากข้อเสนอของกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่เรานำเสนอไปช่วงต้น 11 ข้อด้วยกัน
ค่ะ
ล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่ารับทั้ง 11 ข้อไปพิจารณานะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ใช้แรงงานนั้นดีขึ้นครับ แต่ก็ยอมรับว่าบางข้อยังไม่สามารถแก้ไขได้ทันที ขณะเดียวกันนายกบอกว่าแรงงานเองก็ต้องพัฒนาฝีมือแรงงานให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานด้วยทั้งนี้ยืนยันด้วยว่าตัวเองในฐานะสุภาพบุรุษชายชาติทหารพูดแล้วต้องทำเพราะไม่ใช่นักการเมืองไม่ต้องการคะแนนเสียงดังนั้นจะพยายามแก้ปัญหาของประเทศรวมถึงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานดีขึ้นครับขณะที่กลุ่มแรงงานจากสมาพันธ์รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส.และคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 44 แก้ไขปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้วยครับ
ทางด้านกองทัพเรือภาค 2 โดยเรือหลวงคลองใหญ่ค่ะได้เข้าไปจับกลุ่มเรือประมงของเวียดนามนะคะที่ลักลอบเข้ามาทำประมงในอ่าวไทยบริเวณแบริ่ง 160 ระยะ 30 ไมล์จากเกาะกะจังหวัดนครศรีธรรมราชยึดเรือได้ 3 ลำพร้อมลูกเรือจำนวน 15 คนสอบสวนใต้กงเรือทราบว่าเรือทั้ง 3 ลำเดินทางมาจากเกาะเมาของเวียดนามจึงส่งตัวลูกเรือทั้งหมดให้กับสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาเพื่อดำเนินคดีและผลักดันกลับประเทศค่ะ
มีรายงานข่าวมาจากจังหวัดสงขลานะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป็นลักษณะหลุมต้องสงสัยคล้ายกับหลุมศพจำนวน 50 หลุมครับซึ่งอยู่ที่แคมป์ที่พักชั่วคราวของชาวโรฮิงญากลางป่าชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลตะโละ ขออภัยครับพื้นที่หมู่ 8 บ้านตะโละตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับปรากฏว่าเบื้องต้นเจอศพชาวโรฮิงญากว่า 30 ศพครับยังไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
ภาพปิดท้ายของเราวันนี้ค่ะเป็นภาพของนักปีนเขาชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะนายแดเนียลอาร์โนนะคะไปปีนเขาด้านทิศเหนือของภูเขาแมทเทอร์ฮอร์ค่ะภูเขานี้สูงถึง 4,478 เมตรเขาปีนเร็วที่สุดเลยนะคะทำสถิติไว้ที่ 1 ชั่วโมง 46 นาทีค่ะ
และทั้งหมดคือเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับพบกันใหม่วันจันทร์ 11:05 น.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ